สวัสดีนะครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะครับ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะ ก็ อืม จะให้มาดูแนวทางของการพ่วงไฟทำไฟแบบง่ายๆ เน้นใช้งานนะครับ ภายใน ต้องขออภัยด้วยเนาะ งานอาจจะได้ไม่ไม่ได้มาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเรื่องมาตรฐานของการไฟฟ้าเท่าไหร่ แต่เขาบอกในขอเน้นใช้งาน เน้นใช้ชั่วคราวนะครับคำว่าชั่วคราวท่านน่าจะเข้าใจ มีอะไรมั่งอ่ะหนึ่งตู้เย็น มีปลั๊กสักสองจุด พัดลมแค่นั้นแหละ อันนี้คือต้นเรื่องก็คือจากบ้านหลังนี้ พ่วงจากก้นคัทเอาท์ ไอ้นี่ไปไหนอ่ะ ไปนู่นครับ ไอ้ปลายเรื่องอยู่ตรงนู่น เห็นไหมครับ เป็นบ้านเขาเรียกอะไร เขาให้คนงานหรือหรือพ่อเขาอยู่แบบเฝ้าดูสวนยางหรือไม่ก็ มีคอกวัวเล็กๆนะครับ เอาง่ายบ้านสวน เนาะแต่ไฟอะไปไม่ถึง หมายถึงแรงต่ำไปไม่ถึง บ้านยังไม่มีงบทำ จะเป็นบ้านไม่มีขอหม้อลงให้ไม่ได้ ขอได้ก็เป็นแค่หม้อชั่วคราวหน่วยก็แพง ก็เลยต้องพ่วงไฟจากบ้านต้นเรื่องคือบ้านหลังนี้ ไปให้นะฮะ แล้วทำยังไงอะประหยัดที่สุดง่ายๆ ใช้สายขาว วี ไอ เอฟ ขนาด สองคูณ สองจุดห้า นะปลั๊กหนึ่ง ตู้เย็นพัดลมแค่นั้นแหละ แสงสว่างก็ใช้เป็นลักษณะปลั๊กพ่วงเสียบเอา ไม่มีสวิตช์ตัดต่อใดๆทั้งสิ้น โยง โยงไปเลยครับ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นประมาณ แปดสิบ แปดสิบ เมตร หรือ เก้าสิบ เมตร ประมาณดูประมาณเนาะ ตีสักร้อยหนึ่ง แต่ทีนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูปลายสายนะครับ ว่าทำอะไรยังไงกัน ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหม ได้นะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ห้ามด้วย เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควร แต่ก็เน้นใช้งานภายในส่วนของเราเองนะครับ ง่ายๆนะ เน้นง่ายๆ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู ตรงปลายสายที่ผมโยงเข้าไปเนี่ย นี่คือเรียกสายขาว ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับ สายขนาดนี้นี่นี่ การทำแบบนี้นะผมคิดว่าไม่ต้องมันน่าจะมีอีกหลายที่ที่เขาทำกันเยอะแยะนะครับ คือเป็นลักษณะพ่วงภายในกันเอง จากก้นคัทเอาท์ขนาด หกสิบ แอมป์จากหน้าบ้านหลักนะครับ ต้นเรื่องนะ ไปหาปลาย ใช้ผมใช้ขนาดเบเกอร์ สามสิบ แอมป์ อีกทีนึง ที่จริงใช้ ยี่สิบ หรือ สิบห้า แอมป์ก็ได้นะฮะเนาะ แต่ทีนี้เขาซื้อมา ของทุกอย่างก็เป็นของเก่าที่เขามีอยู่แล้ว เขาซื้อมาให้ก็ใส่ตามนั้นเลย อย่าคิดมากนะครับ ถามว่าปลอดภัยไหมก็ระดับหนึ่ง ตัวคุมสองชั้น คัทเอาท์ที่บ้าน แล้วก็มีตัวเบเกอร์ตรงปลายสาย นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยต่ออ่าต่อต่อตรงจุดก้นของคัทเอาท์เผื่อว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องสายระหว่างทางก็จะได้ปลดคัทเอาท์ได้ไฟก็จะไม่แล่นนะ มีความเสี่ยงไหมมีครับ เสี่ยงกับกิ่งไม้ยางเรือโดนลมแล้วหักโค่นใส่สายมีโอกาสนะครับเนาะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะความปลอดภัยก็อาจจะประมาณนึงนะครับ ก็อย่าคิดมากนะครับให้เป็นแนวทางเฉยๆ แล้วก็เดินมาเลย นะครับนี่ฮะผมเดินมาสุดปลายสาย นะครับแล้วก็โยงเข้าหาตัวบ้านง่ายๆเลยนะครับ ครับผมได้ครับพ่อนะฮะเข้าตัวบ้านเดี๋ยวพาไปดูข้างในแล้วกัน นี่คือข้างในนะครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็นไม้ทั่วๆไปมัดลวดที่เขาทำไว้ให้นะฮะปลั๊กก็เป็นปลั๊กของเดิมธรรมดา นี่คือจุดจ้ำจุดรวม มองจากด้านบนนะครับจะเห็นเป็นลักษณะสายพันกันแบบง่ายๆเนาะที่มาจากบ้านใหญ่ ลงมา เข้าหัวเบรกนะครับ อ่าก็ยังแอบมีมาตรฐานนิดนึงเรื่องสีสายน้ำตาเป็นไฟนะครับ เช็คที่มีไฟส่วนส่วนฟ้าก็เป็นดิจิตอลจ่ายเข้าปกติให้กับปลั๊ก สวิตช์ตัวนี้ไม่ได้คุมสวิตช์นะเป็นสวิตช์คุมปลั๊กอีกทีนึงเปิดถึงมีไฟจ่ายอันนี้เป็นของเดิมของเขานะเน้นง่ายๆไม้ทั่วๆไปนะครับ เน้นใช้งานแล้วก็ ออกจากก้นเบรกเกอร์นะ ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งตัดตอนแค่นั้นแหละฮะไม่ได้มีอะไรมากมาย ท่านอย่าคิดมากเรื่องความสวยหรือมาตรฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเป็นลักษณะของการทำแบบงานงานคร่าวๆเน้นใช้งานนะฮะเดี๋ยวก็เขามีงบก็เดี๋ยวทำใหม่ ขยายเขตไฟมาก็ขอเหมาะอะไรก็ว่าไปนะครับ นะฮะก็แนวทางการทำครับ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะไม่ได้บอกว่าดีที่สุดเป็นการทำไฟที่ง่ายที่สุดที่เคยทำมานะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยขอบคุณครับ